ลองต้องเข้าใจนะครับ ในระบบของ Metal ในระบบของ Precious ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเจ้านะ มันมีได้แหล่งผลิตทองอะไรทุกอย่าง คุณก็แค่ไปส่งออเดอร์แล้วล็อกคำสั่ง ถ้าเกิดคุณมีเงินมากพอ มันมีการถ่ายของ ถ้าเกิดคุณเห็นการเหวี่ยงของราคามันชัด ซึ่งมันจะสะท้อนที่หนึ่งการเคลื่อนไหวของราคา สองมันสะท้อนที่ค่าโว โวก็คือ volatility ค่าความผันผวน เห็นไหมปรากฏว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกอย่างเข้าเงื่อนไขเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อ่าเงื่อนไขแรกก็คือราคามีการปรับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนวันพฤหัส ทั้งนั้นที่คุณก็ยกฐานราคาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่คุณยังกล้าๆเข้าไปซื้อกันอีกอ่ะ บวกเป็นร้อยเหรียญเลยภายในคืนเดียว อันนี้ก็สยองแล้วนะ ของแพงแล้วแต่คุณยังกล้าเข้าไปซื้อทีเดียว สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติว่ามันค่อยๆขึ้นอีกสิบวันบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังยังยังโอเคกว่า อันนี้มันวันเดียว สามเปอร์เซ็นต์ พรวดนะฮะ น่ากลัวกลัวอด กลัวตกรถ กลัว ทำไมอยู่ดีมากลัวเอาตอนทองมัน หกหมื่นเจ็ดพัน เพราะคุณไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบเฮ้ยขึ้นทุกวันว่ะ อย่าเพิ่งด่าผมนะกัน
พี่ปิงคะแรงขายหฤโหดในตลาดทองคำเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มาจากอะไรคะ
ก็อย่างแรกเลย เมื่อกี้คุณกีตาร์บอกว่า โอ้ เอ่อ คุยกับพี่ปิง ซึ่งเคยเตือนมาแล้ว ประโยคนี้นี่ ล่อเป้ามากนะฮะ ผมว่าคนเตือนหลายคนอยู่แล้ว อ่า นะครับ แล้วก็ timing ในการเตือนก็เตือนกันมาเรื่อยๆ ถูกไหมนะครับ บางทีที่มันขึ้น break out แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนแถวๆตอน สามพันสองร้อย ผมเองอ่ะบอกออกมาบอกว่าผมกลัวอ่ะคุณกีตาร์ถามว่าทำไงกับทองนี้ผมบอกผมไม่รู้ แต่ผมคงไม่แนะนำให้ซื้อนะใครเชื่อผมตอนนั้นไปก็ถือว่าพลาดโอกาสนะครับแต่หลังๆเราก็มาคุยกันก่อนที่มันจะขึ้นหรือว่าขึ้นมาแล้วเราก็คุยกันนะว่ามันน่าจะมาแหละนะครับทองก็จริงๆแล้วมันผมว่ามันเข้าเงื่อนไขที่ครั้งล่าสุดที่เราคุยกันอ่ะคุณกีตาร์เข้าเงื่อนไขเข้าเงื่อนไขตอนนั้นเรามีคุยกันอยู่สองข้อใหญ่ๆข้อแรกก็คือถ้ามันไปถึงจุดที่เราไม่รู้ว่ามันจะลงด้วยเพราะอะไร เออมองไม่เห็นเหตุผลแล้วอะหรือเพราะว่าอะไรก็มันมีเหตุผลชวนให้ลงแต่คุณไม่สนใจเลยคุณข้ามมันมาโดยตลอดโดยไปอิงกับเหตุผลที่คุณเชื่อซึ่งตอนนี้เรามีเหตุผลที่เชื่อเนี่ยจะมีอยู่สามอันใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือธนาคารกลางซื้อเป็น reserve เป็นสำรองนะครับอันที่สองก็คือ อี ที เอฟ ซื้อแรงซื้อจากพวก Gold Trust Holding อี ที เอฟ ซื้อ อันที่สามนะฮะก็คือเอ่อดอกเบี้ยต่ำนะสภาพคล่องล้นเงินเฟ้อ ยังไงทองก็ต้องมาทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือข้ออ้างที่ เราพยายามบอกว่ามันต้องมานะ ใช่ไหม จนจนปัจจัยลบอื่นๆคุณไม่สนใจ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้น้ำหนักกับข้อหนึ่งนี้เยอะๆมันแหม่งๆแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าได้เหตุผลสามข้อนี้ มันไม่มีใครไม่รู้ไงคุณกีตาร์คุณกีตาร์ก็คุยกับทุกคนมันก็พูดเหมือนกันหมดเลย เอออย่างกับ copy paste กันมาใช่ไหมพูดเหมือนกันเดะเลย นะครับก็มีอยู่แค่นี้วนไปเวียนมานะครับ
ค่ะ
เอ่อเท่ากับว่านักลงทุนทุกคนก็ต้องรับรู้เรื่องนี้ อ่ะแล้วถ้าเกิดภายใต้เหตุผลนี้แล้วทุกคนเข้าซื้อเหมือนกันหมดแปลว่าเราก็ต้องกำไรด้วยกันสิยกตัวอย่างเช่นคนที่ไปหน้าร้านทองอ่ะแล้วซื้อกันหมดเลย ซื้อกันทั้งประเทศเลยไปทุกคนไปร้านทองเพราะเหตุผลมันมีอยู่แค่นี้เอง แล้วกำไรขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็ต้องรวยกันขึ้นมา ผมอะเคยได้แต่ฟังเพลงว่าโลกนี้มันใจร้ายอะไรเงี้ยผมไม่เคยเห็นได้ยินฟังว่าโลกนี้ใจดีกับฉัน <laughs> คือมันโลกมันไม่ใจดีกับเราหรอก ใช่ไหมมันมีเพลงหนึ่งอ่ะขอให้โลกใบนี้ใจดีกับเธออะไรอย่างเงี้ย เออมันมีเพลงหนึ่งนะจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่จริงๆแล้วโลกมันไม่ใจดีกับเราหรอก นั้น มันก็ไม่น่าจะเกิดถ้าเกิดมันเกิดการที่ทุกคนเชื่อ น่ากลัว อันที่สองก็คือ ถ้าเราเจอ เจอเจอสถานการณ์ที่ว่าถ้าราคาขึ้นมาแล้ว ถ้าว่าราคามันถึงไปถึงตรงไหนเนี่ยจุดที่น่าสังเกตก็คือก่อนที่มันจะมีปัญหาเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ ราคาขึ้นมาแล้วเรื่อยๆฐานราคาขยับขึ้นสูง แต่หลังจากที่มันได้ขึ้นมาสูงแล้วมันยังกล้าที่จะขยับปรับเพิ่มขึ้นในระหว่างวันเนี่ยแบบเว่อร์ๆอีกเช่นขึ้นใน สามเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว สี่เปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียวถ้าเป็นหุ้นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว แต่นี่พอดีมันเป็นทองทองที่ผ่านไม่ค่อยขึ้นเกินเปอร์เซ็นต์หรอก แต่การขึ้นทีเดียว สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันผิดปกติ ถ้าคิดออกมาเป็นราคาก็ขึ้นวันละร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ สองวันล่อเข้าไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อยเหรียญอย่างเงี้ย แล้วเกิดการ
ค่ะ
แล้วเกิดการเหวี่ยงขึ้นเยอะแล้วเหวี่ยง อันเนี้ย มันน่ากลัวมันกำลังสะท้อนว่ามันคือการถ่ายของถ่ายจากมือนึงไปมือนึงและไอ้มือนึงที่ยอมถ่ายให้คือใครก็ เรา ลองเข้าเข้าใจนะครับในระบบของเมลทัลในระบบของ Precious ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเจ้านะ มันมีได้แหล่งผลิตทองอะไรทุกอย่างคุณก็แค่ไปส่งออเดอร์แล้วล็อกคำสั่งถ้าเกิดคุณมีเงินมากพอ มันมีอยู่แล้วไม่งั้นมันจะปั่นราคาเหล็กมีตัวอย่างการปั่นราคาเหล็กปั่นราคาทองแดงปั่นราคา silver ปั่นราคาพวก precious metal ได้ไงใช่ไหม ก็กลับมาว่านะครับ เอ่อมันมีการถ่ายของถ้าเกิดคุณเห็นการเหวี่ยงของราคามันชัด ซึ่งมันจะสะท้อนที่หนึ่งการเคลื่อนไหวของราคาสองมันสะท้อนที่ค่าโว โวก็คือ volatility ค่าความผันผวน มันจะสูงขึ้น และรอบนี้ค่าโวอ่ะมันพุ่งขึ้นจริงๆ เออ ก็พอเราเจอสองข้อนี้เหตุผลเนี่ย เมื่อไหร่มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมปรากฏว่า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกอย่างเข้าเงื่อนไขเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว อ่าเงื่อนไขแรกก็คือราคามีการปรับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนวันพฤหัส ทั้งนั้นที่คุณก็ยกฐานราคาขึ้นมาเรื่อยๆแต่คุณยังกล้าๆเข้าไปซื้อกันอีกอ่ะ บวกเป็นร้อยเหรียญเลยภายในคืนเดียว ใช่ไหมนี่อันนี้ก็อันนี้ก็สยองแล้วนะ ของแพงแล้วแต่คุณยังกล้าเข้าไปซื้อทีเดียว สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมติว่ามันค่อยๆขึ้นอีกสิบวันบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังยังยังโอเคกว่าอันนี้มันวันเดียว สามเปอร์เซ็นต์ พรวดนะฮะน่ากลัว แล้วก็ เอ่อค่าโว นะครับ volatility ของตัว Gold อี ที เอฟ ซี บี โอ อี เนี่ย เอ่อ ซี บี โอ อี Gold อี ที เอฟ เนี่ยมันพีคขึ้นมามากที่สุดในรอบห้าปีเอตอนที่ผมคุยกับคุณกีตาร์เนี่ยเราคุยกันว่าตอนนั้นน่ะยังน่าจะไปต่อได้แหละค่าโวมันยังไม่มา ค่าโวมันยังไม่เกินตอนต้นปี คุยผ่านไปไม่กี่วันค่าโวพุ่งเกินต้นปีกลายเป็นโวที่มากที่สุดในรอบห้าปี <laughs> สัญญาณไม่ดี
อืมยัง
สัญญาณต่อมาที่จะบอกว่าคนทุกคนหลงทางเนี่ยก็คือเมื่อวันศุกร์นี่แรงมากเลยนะครับไม่ได้แรงธรรมดา ผมว่าก็มีไปบรรยาย ให้กับลูกค้าของ Merchant Partner นะครับลูกค้าของเจ้านายทั้งหลายเพื่อนเจ้านายซึ่งก็เป็นผู้มั่งมีทั้งหลายอ่ะนะครับ บรรยายเสร็จบรรยายเกี่ยวกับเรื่องทองเนี่ยแหละก็มีคุณต่ายของฮั่วเซ่งเฮงก็มาบรรยายด้วย บรรยายเสร็จปุ๊บ ก็มีนักลงทุนไม่ได้นักลงทุนขออภัยผู้ถือหุ้นใหญ่ พูดง่ายๆคือเจ้าของของบริษัททะเบียนใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งคนเนี้ยหุ้นหุ้นของบริษัทเขาเนี่ยโอ้โหเคยขึ้นทะลุดวงดาว ไปไหนตอนไหนคือเป็นหุ้นที่ฮอตฮิตเคยเป็นหุ้นฮอตฮิตอันหนึ่ง นะฮะแบบประมาณแบบคนจีนต้องกินทุกคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นหุ้นอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเออช่วงที่แบบบูมบูมนะ เออคนจีนขนขึ้นเต็มสนามบินสุวรรณภูมิเราคงไม่ต้องบอกว่าคือหุ้นอะไรเขาก็เลยมาบอกผมว่าโหคุณปิง พี่จะเคาะซื้อทองแล้ว พี่กลัวตกรถ แต่พอฟังคุณเนี่ยพี่หยุดไว้ก่อน หลังจากนั้นเพื่อนเขาซึ่งก็เป็นผู้มั่งมีด้วยอีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามา พี่อยากจะเอา silver มากเลยคุณปิง แต่พี่ฟังคุณแล้วโอเคพี่พี่โอเคยังไม่ซื้อก็ได้ แต่เนี่ยอดใจไม่ไหวมือมันสั่นอยากได้ อาการที่เกิดขึ้นกับพี่เขาที่มาเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไร โฟโมส เอาไม่ใช่ โฟโม นะ ฮะ
Fear of missing out กลัวตกรถ
เออ fear of missing out กลัวอด กลัวตกรถ กลัว ทำไมอยู่ดีมากลัวเอาตอนทองมัน หกหมื่นเจ็ดพัน เพราะอะไรคุณกีตาร์ ตอน ห้าหมื่น ทำไมคุณไม่ซื้อ เพราะคุณไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบ เฮ้ย ขึ้นทุกวันว่ะ ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ รอแล้วก็ไม่มา ก็ขึ้นอีก ขึ้นอีก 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 ยิ่งคุณขึ้นเว้ย เหตุผลในการขึ้นก็จะยิ่งชัด งงไหม คือเราจะเริ่มรู้ว่าเหตุผลในการขึ้นก็ยิ่งชัด อารมณ์เดียวกับตอนอะไรรู้ว่า อารมณ์เดียวกับตอนที่ผมมาเจอเหตุการณ์ก็คือมีคนมาทักใน Facebook ว่า คุณปิ้ง เนี่ยเพจเนี้ยมันเป็นของคุณไหม เพจมิจฉาชีพ เอาหน้าผมไปแปะเนี่ย เอ้ยของคุณไหม เนี่ยชวนลงทุน ผมก็บอกไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ คือพี่อะลงทุนไปแล้ว เนี่ยเข้าไปในอีอีอีเออ แล้วสุดท้ายถอนเงินไม่ได้ แล้วพี่รู้สึกว่าพี่กำลังจะโดนหลอก พี่ก็เลยพยายาม เนี่ย พี่ก็เลยมาถามคุณ ผมก็คิดในใจ เอ้า ทำไมไม่มาถามตั้งแต่ก่อนที่จะลงทุน มันเป็นอาการเดียวกัน เขียป่ะ คือคุณจะจังหวะแบบ เออ คุณจะเริ่มแบบ อยากจะซื้อเมื่อ เมื่อมันรู้เหตุผลเนี่ย ไอตอนที่เราต้องเริ่มชั่งใจ เริ่มคิดอ่ะ เราไม่คิด ใช่ไหม เราต้อง เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันทุกอย่างมันเฉลยแล้ว นะครับ อันนี้ก็คนที่หนึ่งแล้วนะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มคนมีตังค์ มีตังค์มากๆเลยนะ ถึงขนาดมาบอกว่ากลัวตกรถอยากซื้อกลุ่มที่หนึ่ง หลังจากนั้นพอผมกลับมาที่บ้านครับ ก็มีโทรศัพท์สายเข้ามา เขาชื่อพี่โมง พี่โมงเนี่ยเป็นคนทำเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านผม จริงๆแล้วเขาก็มีตังค์อ่ะนะครับ เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของร้านทำเฟอร์นิเจอร์ แต่ร้อยวันพันปีเขาไม่เคยโทรหาผมไงคุณกีตาร์ มีแต่ผมโทรไปหาเขา ทำตู้ให้หน่อยครับพี่ อย่างเงี้ย เขาโทรมา ปิ้ง ตอนนี้ซื้อทองได้ไหม ผมนี่แม่ง
สัญญาณมาแล้ว
บอกเขาไปเลย เออ อันนี้สัญญาณนรกของแท้เลย ผมตอนนั้น พี่ พี่โทรหาผมแล้วถามเรื่องเนี้ย แปลว่าแม่งบรรลัยแล้ว ผมก็บอกเขาบรรลัยแล้ว คือไม่น่าเอาแล้ว ผมก็เล่าให้เขาฟังไปว่าผมเคยเจอเหตุการณ์นี้ตอนทำงานเอเชียพาร์ท ก็นั่งมอไซค์กลับบ้าน มอไซค์ที่มารับผมกลับบ้านเป็นวินมอไซค์ เขาบอกกับผมว่า เฮ้ย ตอนนี้หุ้นน่าเล่นจริงๆหรอ สมัยนั้นหุ้นไทยมันบูมไง แม่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ถามจริงว่าจำได้ไหม สมัยก่อนมันจะมีอย่างเงี้ย กรณีแบบเออ คือมันบูมซะจน คนที่เขาไม่สนใจเรื่องเนี้ย เขามาสนใจอ่ะ ผมก็คิดในใจตายหาแล้วตอนนั้น แล้วหุ้นไทยหลังจากนั้นก็ตายจริงๆนะครับ ก็ก็ดอยอ่ะ <laughs> ก็ดอย ก็ดอยลงมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วผมก็เลยบอกพี่เขาว่าเฮ้ยพี่พินาศแน่แล้วแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวรอนมันจะลงคุณใจเย็นอ่านี่คนที่สองนะ อันที่สามเพื่อนผมโทรมา เพื่อนผมเนี่ยขายประกันเขาบอกว่าเฮ้ยทองน่าซื้อไหมตอนนี้ลูกค้าเขาเนี่ยมาขอกู้ ขอกู้จากกรมธรรม์ กรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นเบี้ยแบบเบี้ยเก็บ เขาเก็บไว้เนี่ยเขาจะขอกู้ไอ้ก้อนเนี้ยเอาไปซื้อทองก่อน บรรลัยแล้ว ถูกไหม นี่ทุกอย่างเกิดขึ้นในวันเดียวกันนะครับ ถัดมาอันที่สี่ โอ้โหเพื่อนผมมันก็ซึ่งเราก็หลายคนก็คงเห็นแล้วแหละไปร้านทองฮั่วเซ่งเฮง ซีคอนสแควร์ มีมหกรรมแจกทองครับไม่ใช่คือทุกคนแม่งไปต่อแถวกันซื้อ อยากจะแจกของฟรี เคลียร์ไหม คือ มัน FOMO มากอ่ะ พอ FOMO มาก มันก็เข้ากับข้อหนึ่งใช่ไหมข้อสองก็เกิดขึ้นแล้วความผันผวนเหวี่ยงมาก เหวี่ยงระดับไหนนะคุณกีตาร์ ไอ้ค่า normal curve อะ รู้จัก normal curve ไหม ไอ้ที่เวลาเราวัดการกระจาย ของข้อมูลเนี่ย normal curve เรียนสถิติอะ ปรากฏว่า ของทองเนี่ย ผลตอบแทน มันเหวี่ยงมากเหวี่ยงซะจน ไปถึงสี่เท่า standard deviation ซึ่งในแง่สถิติแล้วอ่ะเขามักไม่ค่อยเกิดขึ้น สี่เท่า standard deviation แปลว่าจริงๆแล้วว่าทองอ่ะจะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างที่ผ่านมาเขาเรียกกระจุกตัว ผลตอบแทนเนี่ย เอ่อจะไม่ได้บวกเยอะกับไม่ได้ลบเยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ศูนย์จุดห้า ถึงลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้กราฟมันจะเป็นแบบโด่ขึ้นมา แต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มเหวี่ยงออก เหวี่ยงออกซะจนเป็นสี่เท่า standard deviation นั่นหมายความว่ากรอบที่กว้างหมายถึงกระจายข้อมูลกระจายสูงกระจายเยอะก็ผันผวนเยอะ เห็นไหม ก็ความผันผวนมันสูงแบบนี้ความผันผวนไม่ได้หมายความว่าลงนะฮะแต่หมายความว่ามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันคือการถ่ายของ มันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นวันนี้แล้วมันก็มา firm เอาเมื่อวันจันทร์ บวกเยอะบวกร้อยหนึ่งลบร้อยหนึ่งวันอังคารแม่งบวกกับอีกร้อยหนึ่ง คุณคิดดูดิบ้าไปแล้วบวกร้อยลบร้อยบวกอีกร้อย มันก็คือเตรียมพังไง นี่ก็คืออาการพังอย่างที่เราได้เห็นมันมาจากสัญญาณเตือนต่างๆมันมีสัญญาณเตือนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว alarm มาเรื่อยๆเพียงแต่ว่า alarm ก่อนหน้านี้มันเสียงมันเบามันมาดังที่สุดก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา